สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่ฟ้ามาอยู่ที่ลาซานอเวนิวนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะมากินบุฟเฟ่ต์นะครับ ทุกคนน่าจะรู้นะว่าพี่ฟ้าเป็นคนชอบกินบุฟเฟ่ต์นะมากๆนะครับ วันนี้ร้านที่เราจะพามากินก็คือชื่อร้านโทระยากินิคุนะครับเขามีอยู่สองสาขาเนาะมีอยู่ที่ถนนกาลปพฤกษ์นะครับแล้วก็ที่ ซอยลาซานนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะว่าจะอร่อยแค่ไหนสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับพอดีว่าน้องที่เขามาด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยร้านเนี้ยมันต้องแบบมากินให้ได้เลยเพราะว่ามันพิเศษมากๆนะครับ แล้วก็เขามีหลายราคานะครับ จะเห็นว่ามีตั้งแต่แบบ 599 นะครับ พรีเมียม Grand แล้วก็ Elite นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ย อันที่พี่ฟ้าเลือกกินก็คือจะเป็น Elite นั่นเองนะครับ 1799 บวกๆเนาะอยู่ที่ 2118 เน็ตนะครับ ก็มีแบบหลากหลายเมนูมากๆแต่ก็จริงๆพี่ฟ้าอาจจะกินไม่คุ้มนะ แต่ว่าคนที่มาด้วยเนี่ยน่าจะคุ้มแน่นะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามากับใครแล้วก็จะกินแบบคุ้มไม่คุ้มยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับเราเข้ามาอยู่ในร้านแล้ว ร้อนมากทุกคนอยู่หน้าเตา
ไม่ใช่ว่าร้อนเพราะอากาศนะแต่ร้อนเพราะ
ร้อนรุ่ม
ร้อนเพราะที่เราอยู่ที่ ร้อนรูปหัวใจ
ผู้จัดการของเราเอง น้องโบ้นะครับลากพี่ฟ้ามา กินบุฟเฟ่ต์อันนี้จริงๆเขาจะเน้นเป็นพวกแบบปิ้งย่างเนาะ แล้วก็มีเนื้อให้โบ้เล่าดีกว่ามีเนื้ออะไรพิเศษบ้าง
มี ก็คือ ที่มากินวันนี้ก็คือเป็น A5 เนื้อหลัก A ถึง Z มีหมด
A5 ต่างจาก A4 ไง
อย่าถามลึกเพราะไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าอร่อย
A4 ก็กระดาษ A4 ไง นี่ไงทุกคนเขามีเมนูให้เลือกหลากหลายนะฮะแล้วพี่ฟ้าว่าถ้าสายแบบชอบกินพวกเนื้อจะต้องแบบ ชอบมาก
ฉ่ำอ่ะ
ชอบจริงๆนะ แล้วก็หมูสายที่แบบไม่กินเนื้อหมูเพราะหมูก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับ นี่แล้วก็มีพวกซีฟู้ดก็เยอะมากๆแต่ว่า พี่ฟ้าไม่ใช่สายกินเนื้อแต่ว่าก็จะกินพวกแบบซูชิซาซิมิอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พวกอาหารทะเล
พี่ฟ้าเขาเกิดที่ญี่ปุ่น
วันนี้เรากินเมนู Elite Elite ก็คือจะได้พวกนี้เพราะเนี่ยโบแนะนำ Elite ใช่ไหมเพราะว่าได้อะไรฟัวกรา
ใช่แล้วก็แปะแผ่นทองมาด้วยความพิเศษอ่ะ
แล้วก็พวก โฮตาเกะ แล้วก็มีแบบ สวยแล้วก็เมื่อกี้พี่ฟ้าเห็นมันมีชุดไคเซกิด้วยนะ โบไปลองสั่งอ่ะ
ต้องสั่งแยก
ไคเซกิเป็นชุด อาหารญี่ปุ่นอ่ะ แต่ว่าพิเศษเฉพาะร้านใครร้านมันไม่เหมือนกันอะไร นี่อันนี้พิเศษมากอ่ะ
ใช่เป็น
อันนี้คือแบบ
condition dish
แต่ว่าเขาบอกว่าให้สั่งล่วงหน้า 20 นาที เพราะว่าเชฟจะทำแบบ จานต่อจานใช่
homemade ปะใช่ไหมแบบ homemade ใช่ไหม
ก็วันนี้พี่ฟ้าตั้งใจว่าจะเก็บท้องไว้กินตัวโทระ honey toast นะทุกคนเราก็ไม่รู้เราท้องเราจะใส่ไหวไหม อันนี้ก็น่ากินมากเลยช็อกโกแลตบราวนี่อ่ะ
ใช่อร่อยทุกอันเลยอ่ะ
ดีมากอ่ะ เนี่ยมีขนมแบบเมนูเยอะมาก เชื่อว่าน่าจะโอเคแหละเพราะว่าน้องโบเคยมาลองแล้ว อาหารเริ่มมา
เดี๋ยวอาหารเริ่มทยอยมาแล้ว
บ๊วยโซดาเหรอ
ดี
นี่นะทุกคนนี้เป็นโฮตาเกะ ซึ่งก็ไซส์ใหญ่ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นกุ้งจริงๆ ภาษาไทยก็คือกุ้งโบตัน กุ้งโบตันที่ grill อันนี้เป็นแบบ my favorite เลยนะ กุ้งโบตัน grill แล้วก็ราดด้วยซอสแบบเผ็ดๆนิดนึง มายองเนสเนาะแล้วก็ราดด้วยไข่ปลา ส่วนอันนี้เป็นโอตาเกะเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาใส่คาเวียร์มาด้านบนนะครับอันนี้ก็คือเนื้อไม่รู้เออะไรเนาะ
อะไรวะ เนื้อเออะไรไม่รู้เนื้ออะไรไม่รู้
หอยอันนี้คือกินได้แล้วนะเวลาเนื้อปุดๆนะ นี่ซูชิเราเริ่มมาแล้ว จะบอกว่าเต็มคำมากเลยชิ้นใหญ่จริงๆอ่ะ
ใช่
โดยเฉพาะซาซิมิจานนี้อ่ะ
ใช่
นี่คือกุ้งแบบ
ดูพุงแซลมอนดิ
กุ้งลายเสือ แล้วก็โอตาเกะที่แบบว่าทำมาพร้อมทานมาก แล้วก็แซลมอนคือแบบดูดีมากอ่ะ ตอนนี้อาหารจะเริ่มแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนอันนี้ก็คือ หอยนางรมนะทุกคน หอยนางรมแบบ แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ให้กินดิบใช่ไหม
เขาไม่แนะนำให้กิน
แต่จะบอกว่ามีบางคนนะตรงนี้จะกินดิบนะครับฝ่าฝืนกฎ อันนี้เป็นโร spicy นะครับ
เป็นโลเนื้อ สไปซี่
อ่ะคุณผู้ชมอย่าเห็นเต็มเต็มเห็นนิดเดียวพอ จิ้มก่อน วาซาบิเขาแบบเผ็ดแรงมากทุกคน นี่คืออะไรอ่ะทุกคน
ลูกค้าให้เก็บเลยไหมครับ
ยังครับ
นะครับ
ครับ ยังครับยังทานไม่หมดเลยครับ
ได้ครับ
ใช่ใช่โทษที
เก็บเลยไหมครับ
ได้ครับ
ยกอานาโกะขึ้นมาให้หน่อย
เนี่ย
อันนี้นะครับทุกคน ไม่ได้ไม่คือปลาไหลเนี่ย อันนี้คืออานาโกะนะครับ ไม่ใช่อุนางิ ให้ความรู้นิดนึงนะครับ คือปลาไหลน้ำจืดนะฮะไม่ใช่ปลาไหลน้ำเค็ม ทุกคนเราก็มาถึงของหวานแล้วนะครับ หลังจากที่สงครามของคาวได้จบไป ก็พี่ฟ้าเลือกเมนูนี้นะครับมัทฉะ ceremony set นะครับ นี่ จริงๆแล้วมัทฉะ ceremony อ่ะ เอาจริงๆมันก็คือการชงชาแหละแต่เขาแค่จะแบบทำให้มันรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นประเพณีการชงชาของญี่ปุ่น อันนี้ก็เป็นมัทฉะซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นมัทฉะจาก ชิซูโอกะแต่ก็เราก็ไม่รู้นะว่าจริงเท็จแค่ไหนนะทุกคน แต่วิธีการชงนะเริ่มง่ายๆก็คือเนี่ยเขาโรยผงมาให้เราเรียบร้อยใช่ป่ะเราก็แค่แบบเอาน้ำลงไป แล้วอันนี้เป็นไม้นะ จะบอกว่านี่ถ้าซื้อที่ญี่ปุ่นอะของดีๆอะราคาเป็นแบบ3,000เลยนะ วิธีการยีชานะครับ เขาบอกว่าเพื่อแบบ ต้องแบบยีด้วยความเร็วมากนะครับเป็นการกระกะเพื่อให้มัน กระจายตัวได้ดีแล้วก็ค่อยๆลดความเร็วลงนะเพื่อทำลายฟองอากาศขนาดใหญ่จนเหลือเป็นโฟมเนื้อละเอียด ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น อะไรอ๋อที่ใส่ไม้เมื่อกี้ใช่ไหม เนี่ยเรียบร้อย มาดูนะ เดี๋ยวเรายีไม่สวยเลยอ่ะถ้าสวยกว่านี้คือฟองต้องหายไปแล้วก็ให้กินกับยางโงะนะครับ คือสุ่มจิ๋มน่ารักมากเลยทุกคน แล้วทุกคนลองหันไปดูด้านนู้นเนาะ คือจริงๆแล้วว่าทุกคนอ่ะก็อิ่มไปนานมากแล้วทุกคน แต่บุคคลที่แบบลากพี่ฟ้ามา นางกินแบบ เปลือกมันปูอ่ะ ทุกคนรู้เปล่าว่านางกินไป เป็น10อัน พนักงานจ้องแล้วจ้องอีกอ่ะทุกคน พี่ฟ้าอายมากเลยตอนนี้ ปิดจ็อบด้วยสิ่งนี้นะครับวันนี้นี่
ไม่อะไม่ติดร้อน
ปิดจ็อบของพี่ฟ้าแล้วนะครับคนอื่นไม่ปิดก็เรื่องของคนอื่นนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
ทุกคนจะบอกว่าดูดีมากนะเนี่ยไม่เอาใหม่ถ่ายเลยนี่แหละ
เอาใหม่ถ่ายใหม่เริ่มใหม่ มันมีกาแฟอีกไง
อ๋อเออใช่มีครับ ไอ้ bubble เขาบอกเป็นตัวที่พิเศษของเมนู Elite เดี๋ยวเราต้องรอนิดนึงครับ แต่แบบน่ากินมากทุกคนหอมเนยมากอะเสียจริตมากเลยวันนี้
แหม แล้วพี่นนท์ต้องไปจิ้มเอง
จิ้มแบบดูดอะเหรอ
จิ้มแบบอย่างเงี้ย
คือปิดจ็อบสวยๆนะครับก็คือ Bubble Cold Brew นะครับก็คือปิดการปิดจ็อบของเราวันนี้จะสวยงามมากนะครับ
มันคืออะไรพี่น้อง
โอ้ มีความฟิน ก็รสชาติดีอ่ะทุกคนวันนี้ก็ถือว่าฟินนะอะสรุปเลยแล้วกันว่า
คุณค่าแก่การ
ควรค่าแก่การมาหัวละประมาณ2,000นิดๆแต่แบบถือว่าโอเคแล้วก็ happy มากนะสำหรับคนกิน ซูชิซาซิมิด้วยนะหรือว่าคนที่จะกินเนื้อแบบฝั่งตรงข้ามเขาก็แบบอิ่มเอมมากนะทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสปอนเซอร์เข้าได้บ๊ายบาย